อ้าว สวัสดีค่ะ เกิดอะไรขึ้น เกิดอีหยังขึ้นบัดนี้ หายอีหยังเขียดหยังหายหยังเด้
หืม
เขียดหยังหายหยัง จะมามั่งมาเพมาพัง <laughs> ปาด หือเอาแยงบ่หรือว่าหือเอาหยัง
นี่เอาไผ่แยงไป ไปขอกไก่
อ๋อ ยังไม่เสร็จอีกบ่คอกไก่ลอยฟ้าเจ้านะ
ก็ว่าเสร็จแล้ว ยังไม่ได้ทำ เลย ที่คงที่ไข่มัน
อ๋อ
เห็นบอกไข่มันแตก
ลือ ลือแล้วค่ะ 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 คอกไก่เก่า เถียงเก่า ค่อยๆลื้อไปทีละเล็กทีละน้อย
รีบทำว่าจะเข้าไปสีข้าว มันสายแล้ว
อ๋อ อืม ปาดกล้วยก็เครือบักใหญ่
ก็จะทำความสะอาดตรงนี้ ให้มันสะอาดสะอ้าน แต่มันเป็นตะเบิง
เออ ก็สิได้ลงมาเอาบักพร้าว พร้าวมันสิจับบ่ปี อืม หรือ หรือเอา นี่นะคะ หรือ หรือเอาผาแยง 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 ไปเฮ็ดคอกไก่
อืม
นี่
ของขอบใจ
หรือเก่าไปทำใหม่ค่ะ รื้อแล้ว เงินไม่ใช่น้อยๆนะเนี่ย
เบิดเงินไปหลายเติบไปเลย
อืม
ตะคงตะข่าย
อืม ก็ว่าจะให้มันอยู่นี่
ก็
ทีแรกก็ว่าจะให้ไก่อยู่นี่แหละ แต่ว่า เวลาตอนน้ำเต็มสระ น้ำเต็มสระ น้ำมันจะขึ้นมาถึงขั้นนี้เลย ไก่ไม่มีที่อยู่
เอาที่ตะห้างไป
แล้วก็มันก็เก่ากระห้างตามกาลเวลา มัน ผุพังตามกาลเวลานะคะ หรือออกเพื่อที่จะไปทำใหม่ สร้างใหม่
ไปให้อันนั้น อ้อม
ฮะ
อ้อมขอไก่ซื้อ
ออมทั้งไต่มันบ่หรือก็ออมทั้งเทิง
ที่แรกว่านั่น ที่แรกๆว่าจะ ไป ว่าจะ อยู่เป็นสัดเป็นส่วนนั่นแหละแต่ว่า มันให้อาหารไก่ยากก็เลย จะไปล้อมเอา มุ้ง ล้อมคอกไก่ไปเลย
อ๋อ
เออก็เลยจะ
ล้อมทั้งข้างบนข้างล่าง
อ่า
อันที่จริงก็ดีนะนะแต่
อ้อมขอหัวไปเลย
ไก่ ไก่บ้านไม่ใช่แค่ไก่พันไข่แล้วก็ล้อมไว้
ไปเลย ให้มันอยู่ ให้มันอยู่ในนั่นไปเลย
ให้มันอยู่ในคอก
ข่อยก็นึกว่ามันกินมันวะเออมันเลยใส่ในแกงข่อยปะ
เออ เออ ที่แรกข้อยก็นึกว่าผ้าเจ้าคือคมแท้ บ่ได้แถมมันดอก <laughs>
ดอก ฟันไปแท่งน้องที
อืม รื้อแล้วค่ะ รื้อเก่าไปทำใหม่นะคะ อันนี้ อ้าว เขามาหลีละบานนี้ เอ้า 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 ไม่มีเพื่อนเล่น <laughs> ดิ
ทิ้งมันก็เสียดายด้วยนี่แต่แยงนี่
โอ้ย บ่ได้ถือพร้อม แต่มันก็ยังใช้ได้อยู่ มันไม่ได้ผุไม่ได้พัง
ไปนั่นเฉยๆไปกั้นแมงวัน กั้นยุงเขาคอกงัวซื้อ อืม อะไรหรอก
เพราะว่าทีแรกว่าจะทำตรงนี้ ตรงนี้ก็พื้นมันพังหมดแล้ว คือเอาไปเอามาก็จะได้รื้อ เพราะว่าถ้าทำคอกไก่ตรงนี้ คนก็จะอยู่เถียงนายาก
ไม่รีก็อ้วน
อ่า เพิ่นคิดว่าเขาหยอกเพิ่น เพราะว่ามันจะเหม็นขี้ไก่ เอ้า เอ้า เพิ่นคิดว่าเขาหยอกเพิ่นว่า เอ้า ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูค่ะว่า เอ่อ คอกไก่น้าแตไปถึงไหนแล้วนะคะ แต่ยังไม่เสร็จ เดี๋ยวเราจะพาไปดูค่ะ คืออันดับแรกเราต้อง เอา เขาเรียกว่าอะไรนะ ไก่ไข่ไปไว้ก่อน เพราะว่าถ้าเป็นไก่บ้านเนี่ย มันก็พออยู่ได้ พออยู่ได้กว่าไก่ไข่ นี่ ก็จะยกระดับขึ้นแบบนี้ แต่เวลาให้อาหารหรืออะไรอ่ะ เดี๋ยวน้าแตก็จะทำช่องไว้อีกนะคะ ตอนนี้เพิ่งเพิ่งเริ่มเพราะว่าไก่พวกนี้ไม่มีที่อยู่ทีแรกอ่ะ นี่ไก่พวกนี้ไม่มีที่อยู่ ก็เลยทำที่อยู่ให้ไก่ แล้วก็เวลาไข่มันก็หาเจอ นี่ไงเห็นไหม มันก็มีไข่ เก็บไข่ได้ แต่ยังไม่รู้เลยว่าวิธีเก็บไข่ของน้าแตมันจะเป็นยังไง อ่า ถ้าทำแบบนี้แล้ววิธีเก็บไข่คือเขาจะเก็บยังไงนะคะ เดี๋ยวต้องรอ รอดูน้าแตว่า ถ้ามันไข่ออกมาแล้วมันสิเก็บจังใด ข้อยก็งงอยู่ เดี๋ยวรอดูนะคะ ว่าจะเก็บยังไง เดี๋ยวเราจะไปดูว่ารื้อไปถึงไหนแล้วนะคะ นี่ อ๋อ รื้อเอามาทั้ง ตัวเขียวตัวขาว นี่ รื้อแล้ว ไป คุณนะ ไปแล้วเพิ่นว่าเพิ่นเพิ่นว่าเขาหยอกอืมมีของเล่นใหม่ อ้าวตัวนี้ไปบ่ได้ บ่ได้ไปนำหมู่ ไปค่ะ โว้ยบักหมีก็ได้ เออ มันขืนง่อย อืม ไก่ตัวผู้นี่สงสัยอยากอยากจะขึ้นไปหาไก่ไก่ไข่ ตัวเมียข้างบนเหรอนะแต่
เอ้ย
เออตั้งแต่ล่างมันมาเลาะอยู่เนี่ย แต่ว่าเนี่ยนะคะ
บ่แล้ว ไม่ได้ขึ้นไปเด้อ
มันอยากขึ้นไป
มันขึ้นไปเตะบักกันนั่นแหล้ว
อ๋ออยากขึ้นไปเตะไก่พันไข่
เห็นไหมไข่ไก่มันแตกเห็นไหม เราไม่ได้ทำรังให้เขามันก็แตก
อ๋อแล้ววิธีเก็บไข่ล่ะเก็บยังไง
ฮะ
ยังไม่รู้เลยว่า เก็บยังไง เดี๋ยวต้องทำอีก
รอดูรอดู
อ๋อ
รอติดตามเพราะว่า
รอติดตามรอติดตาม
ที่จะมาครอบมันไม่ใช่ครอบแบบนี้ แล้วกลัวไปกี่เลย
อ๋อ
เพราะน้าแตใส่ตะข่ายตรงนี้มันมันตะข่ายใหญ่อันนี้ตะข่ายตะข่ายตัวทีต้องฟันคุณ เพราะว่าต้องการจะเก็บไข่ฝั่งนี้ให้มันอยู่ในคอกวัวเลย
อ๋อ
ทีนี้ว่าจะไม่ว่าจะไม่ปิดว่าจะไม่ดึงขึ้นเพราะว่า ย่านแมงวันเขาคอกวัวแต่ดูท่าแล้ว ไม่รอด
มันต้องได้เอาขึ้นเนาะ
มันต้องเอาขึ้น มันต้องได้ทำเพราะว่า
ค่ะ
แต่ว่าหาผ้า มีผ้าเขียวมา
นี่
ผ้าเลี้ยง
เดี๋ยวเดี๋ยวจะพาอัปเดตจะอัปเดตมาให้ดูอีกทีเรื่อยๆนะคะว่าการเก็บไข่ของน้าแตจะเป็นยังไงการเก็บ
เนี่ยเก็บไข่
<laughs> เก็บไข่ไก่นะคะ
สองหน่วยแล้วไข่เนี่ย
เก็บไข่ไก่นะคะ นี่เดี๋ยวน้าต่ายจะอัปเดตให้ดูอีกทีนึงนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้าต่ายกกอกด้วยนะคะขอบคุณค่ะ